ฮวงจุ้ยกับการคัดเลือกซื้อบ้านอย่างไร ตามมาดูนะครับ ปัจจุบันหลังนี้โอนแล้วนะครับ ซื้อเป็นหลังที่ 3 แล้ว อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่บริเวณสระว่ายน้ำที่คลับเฮาส์นะครับ ตามมาดูนะครับ หน้าบ้านหลังนี้พิเศษยังไง หน้าบ้านหลังนี้ติดสวนนะครับ ถือเป็นฮวงจุ้ยอันดับหนึ่งแพงที่สุด ดีที่สุด รับพลังฮวงจุ้ยยุค9ดาว4ความรักดีที่สุดตลอดกาล หลังนี้หันหน้าทิศใต้ 187 องศา เข้ากับดวงชะตาโดยตรงนะครับ บริเวณรอบบ้านจะมีเนื้อที่มากกว่าปกติ ทำให้มีพลังฮวงจุ้ยมากเป็นพิเศษ ยิ่งมีพื้นที่มาก ยิ่งสะสมพลังงานไว้ได้มาก เข้ามาดูภายในอาคารบ้านกันนะครับ ห้องโถงอยู่ตำแหน่งดาวหนึ่งปัญญาล้ำเลิศ เหมาะสำหรับผู้บริหารองค์กร บ้านคือที่สะสมพลังงาน ฮวงจุ้ยบ้านดีย่อมส่งผลให้คนเจริญรุ่งเรืองไปด้วย ปรึกษาฮวงจุ้ยเลือกซื้อบ้าน ปรึกษาซินแสอาณัตินะครับ